สูตรคูณเพลินเพลง
บรรเลงแล้วท่อง
บรรเลงแล้วท่อง
อย่ามัวยิ้มย่อง
ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม
ลืมลืม
3 1
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เราก็ยังเรียนอยู่ในเรื่องการวัดความยาวเหมือนเดิม วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนนั่นก็คือ การวัดและเปรียบเทียบระยะทาง การวัดและเปรียบเทียบระยะทางไปดูกันเลย เห็นไหมคะ ในห้องเรียนนี่คือห้องเรียน ครูแพรยืนอยู่ตำแหน่งที่ 1 ครูแพรยืนอยู่ตำแหน่งที่ 1 ครูแพรกำลังส่ายตัวไปมาในตำแหน่งที่ 1 หลังจากนั้นมีเด็กชายใครเอ่ย 1/1 1/2 2/1 หรือ 2/2 เด็กชายคนไหนคะ ดูสิคะเพิ่งมาโรงเรียน เขายืนอยู่ในตำแหน่งที่ 2 ครูแพรอยากทราบว่า เด็กคนนี้ยืนอยู่ห่างจากครูแพรเท่าใด ครูแพรวัดยังไงลูก วัดเลยค่ะ วูบ นี่เป็นเส้นสีแดงขึ้นมา นี่คือครูแพรอยู่ห่างจากเด็กคนนี้ใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่ 2 กับตำแหน่งที่ 1 ห่างกันเท่านี้ แต่ครูแพรถามสิคะว่า เด็กคนนี้สามารถเดินไปตามเส้นสีแดงไปหาครูแพรได้ไหม เดินได้ไหมคะ เดินไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาต้องเป็นไง มันติดโต๊ะใช่ไหมลูก มันเดินไปไม่ได้ รู้แค่ว่าเขาห่างจากครูแพรเท่านี้ แต่เขาไม่สามารถเดินไปตามเส้นสีแดงของครูแพรได้ นักเรียนบอกครูแพรสิ เขาจะเดินไปหาครูแพรได้อย่างไร เดินไปทางไหนอะเส้นที่ 1อะเดิน เดินแล้วก็เดินไปในช่องนี้ไปถึงหน้ากระดานแล้วก็เลี้ยวไปหาครูแพรแบบนี้เขาเดินไปหาครูแพรได้ เดินแบบไหนได้อีก เดินไปช่องนี้เดินอ้อมหลังห้องไปเลยค่ะ ไปข้างๆ แล้วก็ไปหาครูแพรแบบนี้เขาก็เดินไปหาครูแพรได้ นักเรียนเห็นไหมคะ ระยะห่างของเขาเนี่ยไม่สามารถทำให้เขาเดินไปหาครูแพรได้ เพราะมันติดอะไรลูก ติดโต๊ะใช่ไหมคะ มันจะชนโต๊ะ แต่เส้นทางที่ครูแพรทำสีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยเขาสามารถเดินไปหาครูแพรได้ จากรูปข้างต้น เส้นสีแดง เส้นสีแดง เรียกว่าระยะห่าง เส้นสีแดงระหว่างครูแพรกับเด็กผู้ชายคนนี้เรียกว่าระยะห่าง ระยะห่างคือความยาวระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งในแนวตรง ในแนวตรงเลยค่ะ ตรงดิ่งไปเลย เห็นไหม ลูกศรสีแดงตรงดิ่งมาเลย คือระยะห่างระหว่างครูแพรกับเด็กผู้ชายคนนี้ แต่เส้นสีเหลืองกับเส้นสีเขียว คือระยะทาง คือระยะทาง ระยะทางก็คือความยาวตามเส้นทางที่กำหนด ระยะทางก็ต้องไปตามเส้นทางใช่ไหม ไม่ได้เดินไปบนเก้าอี้ เขาเดินไปตามร่องตรงกลางที่มันสามารถเดินไปได้ เขาเดินไปตามหลังห้องตามเส้นทางที่ว่างแล้วเดินไปได้ แบบนี้เราเรียกว่าระยะทาง แต่ถ้าตรงดิ่งเลยเป็นเส้นตรงเลยจากครูแพรมาหาเด็กคนนี้จากเด็กคนนี้ไปหาครูแพรเส้นสีแดง แบบนี้เดินไปหากันไม่ได้ค่ะ เพราะติดโต๊ะติดเก้าอี้เดินไปชนระเนระนาดเลย แบบนี้เราเรียกว่าระยะห่าง ระยะห่างคือความยาวระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งเป็นแนวตรง ส่วนเส้นสีเหลืองและเส้นสีเขียวเป็นระยะทาง คือความยาวตามเส้นทางที่เขากำหนดให้ไปนะคะลูก มาดูตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างจะอยู่ในหนังสือหน้า 173 หน้า 173 ในหนังสือเล่มสีม่วงค่ะ หนังสือเล่มสีม่วงเล่มนี้เปิดไปหน้า 173ดูไปพร้อมครูแพรเลย แล้วเราจะได้ตอบคำถามไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ หน้า 173 พร้อมแล้วไปลุยกันเลย อ้าว ดูสิคะในรูปนี้มีสถานที่อะไรบ้าง บนสุดเลยเป็นบ้านของใครคะ บ้านของใบบัว ต่อมา ตรงกลางสูงๆเขาเรียกว่าหอนาฬิกา มีร่มเยอะๆ มีผลไม้ขาย อันนี้เขาเรียกว่าตลาดแน่ ซ้ายมือสุด มีธงชาติเลยค่ะ คือที่ไหนคะ โรงเรียน ตอนนี้เรามีสถานที่อยู่4แห่ง คือบ้านใบบัว หอนาฬิกา ตลาด และโรงเรียน ดูสิคะ เรามาตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่าให้บอกระยะห่างและระยะทางระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งต่อไปนี้ ให้บอกทั้งระยะห่างและระยะทาง อย่าลืมนะคะ มันมี2คำ 1คือคำว่าระยะห่าง คือห่างกันเป็นแนวเส้นตรงใช่ไหม แต่ระยะทางจะต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนด จะต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนด โอเค ไปข้อที่1 บ้านใบบัวกับโรงเรียน บ้านใบบัวกับโรงเรียนมีระยะห่าง ระยะห่างจะต้องเป็นแนวเส้นตรงระยะห่างจะต้องเป็นแนวเส้นตรงจากบ้านใบบัวไปโรงเรียน เจอเส้นสีไหนคะเป็นเส้นตรงเส้นสีแดงนี่ไงคะ ระยะห่างเท่าไหร่205 เมตรเก่งมากต่อไปต้องเป็นระยะทางระยะทางจะต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนดเส้นทางคือสีไหนถนนน่ะถนนคือสีเทาๆใช่ไหมคะลูกเราก็เดินมา เดินลงมาวุบ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายฟุบไปถึงโรงเรียนดูสิคะระยะทางจากบ้านใบบัวไปโรงเรียน เอาอะไรบวกกัน192บวกกับ220 192บวกกับ220นั้นเท่ากับ412เมตรนี่คือระยะทางไปตามเส้นทางถนนที่เขากำหนดแบบนี้เราเรียกว่าระยะทางโอเคนะคะนักเรียนเขียนตอบลงไปด้วยในหนังสือข้อ1เสร็จแล้วไปดูข้อที่2พูดถึงโรงเรียนกับตลาดโรงเรียนกับตลาดเอาดูสิคะโรงเรียนอยู่ไหนโรงเรียนอยู่ซ้ายมือสุดตลาดอยู่ขวามือสุด ระยะห่าง ระยะห่างจะต้องเป็นเส้นอะไรคะลูกเส้นตรงระยะห่างเป็นเส้นตรงเส้นสีไหนคือเส้นตรงเส้นสีแดงนี่ไงเส้นสีแดงดูซิระยะห่างจากโรงเรียนไปตลาดเป็นเท่าไหร่510 เมตรเก่งมาก เมื่อพูดถึงระยะห่างต่อไปก็ต้องเป็นระยะทางระยะทางจะต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนดไม่ใช่เดินไปป่าไปเขาไปดงไปได้ลูกต้องเดินไปตามถนน ที่เขากำหนดนี่เรียกว่าระยะทาง ดูสิคะระยะทางอันแรกเดินมาก่อน จุดแรกเดินจากโรงเรียนมาถึงหอนาฬิกา220จาก220 เมตรถึงหอนาฬิกาแล้วเดินไปต่ออีก กี่เมตร320 380ใช่ไหมคะมาถึงตลาดดูซิเอา220บวกกับ380นั้นเท่ากับ600 เมตรเห็นไหมคะระยะห่างกับระยะทางไม่เหมือนกันนะคะระยะห่างเป็นเส้นตรงระยะทางคือไปตามเส้นทางที่เขากำหนด ต่อไปข้อสุดท้าย บ้านใบบัวกับหอนาฬิกา บ้านใบบัวกับหอนาฬิกา บ้านใบบัวอยู่ด้านบนหอนาฬิกาลงมาตรงกลางอ้าว ไหนล่ะครูแพรไม่เห็นเส้นสีแดงเลย เห็นแต่ถนนสีดำๆแต่มันเป็นเส้นอะไรคะเป็นเส้นตรงแบบนี้เราก็เรียกว่าระยะห่างได้เช่นกันแบบนี้ก็เป็นระยะห่างได้เช่นกันระยะห่างคือ 12 เหมือนเดิมค่ะ ระยะห่าง แต่เมื่อพูดถึงระยะทาง เขาก็เดินลงมาตามทางใช่ไหมคะ มันก็ทับเส้นสีแดงนี่แหละ ข้อนี้ระยะห่างกับระยะทางคือ เส้นทางเดียวกัน ระยะห่างกับระยะทางเราใช้เส้นทางเดียวกันค่ะ เส้นเดียวกันเลย เพราะระยะห่างมันเป็นเส้นตรงลงมา ระยะทางก็มาตามเส้นทางถนนสีเทาๆที่เขากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ระยะห่างและระยะทางนั้นเท่ากัน เห็นไหมคะ ไม่ยากเนาะลูกเนาะ อย่าลืมนะ ระยะห่างต้องเป็นเส้นตรง ระยะทางจะต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนด ต่อไป ตรวจสอบความเข้าใจอยู่ที่หน้า 176 ค่ะ หน้า 176 นักเรียนเปิดไปหน้า 176 นะคะ ตรวจสอบความเข้าใจเขาบอกว่าให้ตอบคำถามต่อไปนี้ ให้ตอบคำถามต่อไปนี้ ดูสิคะ มีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง มีหอนาฬิกาเหมือนเดิม ข้างล่างมาเป็นอะไรคะ เป็นวัด เลื่อนไปเป็นตลาด ด้านบนเป็นสวนสาธารณะ มีหอนาฬิกา มีวัด มีตลาดสวนสาธารณะ ข้อที่ 1 เขาถามว่า ระยะห่าง ฟังนะคะ ระยะห่าง จากวัดกับสวนสาธารณะเป็นกี่เมตร ระยะห่างจะต้องเป็นเส้นอะไรคะ เส้นตรง ระยะห่างจากวัดกับสวนสาธารณะคือเส้นไหน คือเส้นสีแดง นี่ตอบกี่เมตร 500 เมตร เห็นไหมคะลูกเส้นสีแดงๆขึ้นไปตรงๆเนี่ย เรียกว่าระยะห่าง โอเคไหมคะ ระยะห่าง ต่อไปข้อที่ 2 เขาถามว่า ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะ เดินจากวัดไปสวนสาธารณะ โดยผ่านตลาด จากวัดไปสวนสาธารณะ แต่เดินให้ผ่านตลาดนะ ต้องเดินไปผ่านตลาด จะเป็นระยะทางเท่าไหร่ เดินไปนักเรียนจะเดินไปทางไหน ก็ต้องเดินไปตามเส้นทางถนนที่เขากำหนดใช่ไหมคะ เราก็เดินออกมาก่อนไปวัด มันต้องไปผ่านตลาด ก็จากวัดมาตลาดเท่าไหร่ 320 เมตร จากตลาดเดินไปอีกเท่าไหร่ 450 เมตร ไปถึงสวนสาธารณะ ข้อนี้เราจึงหาคำตอบได้จาก 320 บวก 450 คำตอบคือ 770 เมตร เห็นไหมคะ มันเดินผ่านตลาดนะคะ จากวัดไปสวนสาธารณะโดยเดินผ่านตลาด ข้อที่ 3 ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะอ้าววัดเหมือนเดิมไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกา ไม่ผ่านตลาดละคราวนี้ไปเดินผ่านหอนาฬิกา จะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่อ้าวไปผ่านหอนาฬิกาใช่ไหมก็ต้องเดินไปทางหอนาฬิกาเนาะเดินไปก่อนเท่าไหร่230ถึงหอนาฬิกาจากหอนาฬิกาเดินไปสวนสาธารณะอีก380เพราะฉะนั้นถ้าเดินจากสวนสาธารณะจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาจะเดินเป็นระยะทาง230บวก380เท่ากับ610เมตร610เมตรเห็นไหมคะ นักเรียนข้อที่4เขาถามว่าระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาดอันแรกผ่านตลาด กับระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกา ระยะทางใดสั้นกว่า ระยะทางใดสั้นกว่า ดูสิคะ ระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะผ่านตลาดไปเท่าไหร่770เมตรนี่เราจำได้เราหามาแล้วเนาะจากข้อที่2เอ้าถ้าจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาเราก็หามาแล้วจากข้อที่3คือ610เมตรอ้าวตอบครูแพรได้หรือยังระยะทางใดสั้นกว่า คือระยะทางที่เดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาสั้นกว่าผ่านทางหอนาฬิกาจะสั้นกว่านักเรียนเห็นไหมคะเส้นทางต่างๆที่เราเดินทางเนี่ยมันจะมีทั้งทางที่เดินไปได้รวดเร็วแล้วก็ทางที่เดินไปได้ช้าบางระยะทางมันก็ไกลบางระยะทางมันก็ใกล้นะคะ อ้าวไม่ยากใช่ไหมลูกอ้าวทวนอีกครั้งหนึ่งระยะห่างจะต้องเป็นเส้นตรงส่วนระยะทางจะต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนดไปตามเส้นทางที่เขากำหนด ดูสิคะวันนี้ครูแพรจะให้ทำอะไรอ้าวหมดแล้ววันนี้ครูแพรมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดเล่มไหนเล่มนี้ค่ะที่โชว์เหมือนบนหน้าจอเลยนะบนหน้าจอนักเรียนเห็นไหมคะแบบฝึกหัดเล่มสีขาวให้ทำแบบฝึกหัดหน้า109 110และหน้า111นะคะทำแบบฝึกหัดทั้งหมด3หน้าครูแพรเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนถ้าได้ฟังคำอธิบายและเรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูแพรในวิดีโอข้างต้นนั้นแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูแพรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8